มาเร็ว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  นี่นะครับผมก็ปล่อยรวมกันแล้วนะครับก็อยู่ด้วยกันได้นะครับ เพราะว่าตั้งแต่เล็กเขาเคยอยู่ด้วยกันนะครับ อยู่ด้วยกันประมาณ1 อาทิตย์นะครับ ก็เลยไม่ค่อยมีปัญหากันนะครับ ก็ ทั้งหมดกี่ตัวเดี๋ยวเช็คยอดกัน นี่นะครับ2 4 6 2 4 6 8ตัวนะครับ8ตัว ตัวเล็กอีก2ตัวนะครับที่มาจากบ้านนะครับ รวมเป็น10ตัวพอดี โอ้โห นะครับเดี๋ยวข้างหน้านี้ก็ จะได้ไถออกนะครับ ทำความสะอาดแล้วก็ทำคอกให้ใหม่นะครับ บริเวณนี้นะครับ ก็มีป่าอ้อยนะครับที่ล้อมรั้วไว้นะครับ นี่ครับกันพวก หมาของเราออกไปนะครับ ก็ทำมันหมดทั้งหมดเลยนะครับ8ตัวครับ ดำดำ เร็ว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  สีตา เดี๋ยวเตรียมฉีดวัคซีนให้นะครับมาเร็วเร็ว โอ้โห ตัวขาว จะออกไปแล้วครับ เร็วเร็ว มา มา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 เร็ว มามา มา นี่ครับอยู่ด้วยกันก่อนนะครับ เร็วเร็วเร็ว8ตัวนะครับผม โอ้โห นี่ครับก็หุงข้าวผสมกับ โครงไก่ให้กินนะครับแล้วก็มีหัวอาหารเสริมบ้างนะครับ ผมก็มาบ่อยๆนะครับ นี่บริเวณนี้ก็ จะทำเป็นคอกนะครับล้อม นี่นะครับ เอารถไถมาดันออกนะครับ